ข้อ 2 นะครับ กำหนดให้ A เท่ากับเมตริก A 2A กำลัง2 3B กำลัง3และ 4B กำลัง4 <coughs> เมื่อ A B C และ D เป็นสมาชิกของจำนวนจริงแล้ว ถ้า A บวก A transpose เท่ากับเมตริก 8 35 C และ D แล้วค่าของ A บวก B บวก C บวก D มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็เป็นเรื่องเมตริกนะครับ เกี่ยวกับเมตริกและเมตริก transpose ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า transpose คืออะไร คุณสมบัติของ transpose สมมุติเรามีเมตริก A คือเมตริกของ x y Z และ R นะครับ เมื่อเรานำเมตริก A ไป transpose จะกลับแนวนอนเป็นแนวตั้ง และเปลี่ยนแนวตั้งเป็นแนวนอน ในข้อนี้ x y จากแนวนอนจะกลายเป็นแนวตั้ง z r ก็จากแถวเป็นหลักและหลักเป็นแถวนั่นเอง หากเรามีเมตริก3คูณ3เรามีเมตริก A เป็น A1 A2 A3 B1 B2 B3 และ C1 C2 กับ C3 เมื่อเรานำเมตริก A ไป transpose จะได้เป็นเมตริก A transpose มีค่าเท่ากับ เปลี่ยนแถวเป็นหลักและเปลี่ยนหลักเป็นแถว A1 A2 A3 ก็กลับมาจากแถวก็กลายเป็นหลัก อันนี้ก็เป็น B1 B2 B3 และ C1 C2 C3 นั่นเอง นี่ก็คือคุณสมบัติของการ transpose เมื่อเรารู้คุณสมบัติการ transpose matrix แล้ว เราก็จะสามารถทำข้อนี้ได้ ข้อนี้โจทย์ให้เมตริก A คือเมตริกของ A 2A กำลัง2 3B กำลัง3และ 4B กำลัง4หาเมตริก A transpose ก็จะกลายเป็น A 2A กำลัง2 3B กำลัง3และ 4B กำลัง4 ซึ่งโจทย์กำหนดให้ เมตริก A บวก A transpose มีค่าเท่ากับ 8 35 C และ D โจทย์กำหนดให้เมตริก A บวกเมตริก A transpose เท่ากับ 8 35 C และ D นำเมตริก A กับเมตริก A transpose มาบวกกัน จับเท่ากับเมตริกทางด้านขวามือนี้ นำเมตริก A กับ A transpose มาบวกกัน เมตริก A บวก A transpose ก็กลายเป็น 2A 2A กำลัง2บวก 3B กำลัง3 2A กำลัง2บวก 3B กำลัง3และ 8B กำลัง4จับไปมีค่าเท่ากับ 8 35 C และ D จากการเท่ากันของเมตริกทุกตำแหน่งจะต้องมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น เราก็จับทุกตำแหน่งมาเท่ากัน ตำแหน่งแรกคือ 2a กับ 8 ก็ได้ว่า 2a มีค่าเท่ากับ 8 a ที่เราได้จึงมีค่าเท่ากับ 4 2a เท่ากับ 8 a ที่เราได้จึงมีค่าเท่ากับ 4 เมื่อเรานำไปแทนในสมการหนึ่งคือ เทียบกับตัวที่ 2 2a กำลัง2บวก 3b กำลัง3เท่ากับ 35 แทน a มีค่าเท่ากับ 4 ลงในสมการ หลังจากนั้นย้ายข้างหาค่า b 4กำลัง2เป็น 16คูณ2เป็น 32 32 ย้ายข้างไปลบฝั่งนี้ จะได้ว่า 3b กำลัง3มีค่าเท่ากับ 35 ลบด้วย 32 ก็คือ 3 นั่นเอง นำ3หารตลอดได้ว่า b กำลัง3เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเราได้ว่าค่า b ที่ได้มีค่าเท่ากับ 1 ต่อไปเราเทียบ ในตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่งที่ 3 เราจะรู้ว่า 2a กำลัง2บวก 3b กำลัง3มีค่าเท่ากับ c 2a กำลัง2บวก 3b กำลัง3มีค่าเท่ากับ c ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องนำค่า a กับค่า b ไปแทน เนื่องจาก 2a กำลัง2บวก 3b กำลัง3มีค่าเท่ากับ ตัวสีชมพูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 2a กำลัง2บวก 3b กำลัง3มีค่าเท่ากับ 35 และเท่ากับ c เพราะฉะนั้น เราสามารถสรุปได้เลยว่าค่า c มีค่าเท่ากับ 35 ค่า c ที่เราได้จึงมีค่าเท่ากับ 35 และในตำแหน่งสุดท้าย 8 b กำลัง 4 เท่ากับ d b ที่เราได้คือ 1 เพราะฉะนั้น 8 คูณ 1 ยกกำลัง 4 มีค่าเท่ากับ d เพราะฉะนั้นเราได้ว่าค่า d จึงเท่ากับ 8 โจทย์ในข้อนี้ถามค่าของ a บวก b บวก c บวกด้วย d ค่า a ที่ได้คือ 4 b คือ 1 c คือ 35 และค่า d ก็คือ 8 นำเลขทั้ง 4 มาบวกกัน 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 35 เป็น 40 บวกอีก 8 จึงมีค่าเท่ากับ 48 เพราะฉะนั้นค่า a บวก b บวก c บวก d ที่ได้มีค่าเท่ากับ 48 นั่นเอง ข้อนี้เป็นเรื่องของเมตริก ซึ่งโจทย์กำหนดให้เมตริก A มีค่าเท่ากับค่าหนึ่ง และให้เมื่อ A บวกกับ A transpose ก็มีค่าเท่ากับอีกเมตริกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้คุณสมบัติของการ transpose เมื่อเรารู้คุณสมบัติในการ transpose คือเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวแล้วนำเมตริก A มาบวกกับเมตริก A transpose จับเท่ากันทั้งสองข้าง ซึ่งเมื่อเราจับทั้งสองข้างเท่ากันแล้ว เราก็เทียบในแต่ละตัว คุณสมบัติการเท่ากันของเมตริกนั้นจะต้องเท่ากันในทุกตำแหน่ง จะต้องเท่ากันในทุกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจับเท่ากันในแต่ละตำแหน่ง เทียบเท่ากันในทุกๆตำแหน่ง เราจะหาค่า A B C และ D ออกมาได้ เราจะหาค่า A B C และ D ออกมาได้ เมื่อนั้น <coughs> เรานำค่า A B C และ D ที่ได้นั้นมาบวกกัน จะได้ค่า A บวก B บวก C มีค่าเท่ากับ 48 นั่นเอง จะได้ค่า A บวก B บวก C บวก D เท่ากับ 48 นั่นเอง